ชานะคะเอ่อคณิตเพิ่มเติมกันนะคะ เป็นส่วนท้ายเทอมนะคะ เป็นเรื่องของจำนวนจริงนะ อันนี้เราก็จะมาดูสรุปนะคะ โครงสร้างของจำนวน ซึ่งเคยแจ้งนักเรียนเคยบอกนักเรียนไปบ้างแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเอ่อภาพรวมของจำนวนโครงสร้างจำนวนเนี่ยเป็นยังไง ที่ที่ครูให้ดูส่วนใหญ่จะเป็นจำนวนจริงเนาะนะคะ ตัว R นะคะ real แล้วก็แยกออกเป็นอตรรกยะนะคะ Q prime กับตรรกยะนะคะ ที่เขียนเป็นเศษส่วนได้นะคะ ก็คือมัน Q ตัว Q เนี่ยตรรกยะก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มกับตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ พวกเศษส่วนทศนิยมซ้ำทศนิยมรู้จบทั้งหลายนะคะ พวกนี้จำนวนเต็มก็เป็นเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกนะคะ และที่ครูเคยพูดว่าใหญ่กว่านั้นเนี่ยนะคะ ใหญ่กว่าจำนวนจริงเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ เออจำนวนเชิงซ้อนมันแบ่งออกเป็นเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจำนวนจริงนะคะ พวกที่มันแบบถอดรูท i กำลังสอง เอ่อติดติดลบในรากที่รากเลขคู่อะไรเงี้ยค่ะ สมมติอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่เป็นจำนวนจำนวนจริง มันก็จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริงนะคะจำนวนเชิงซ้อนนี่คลุมนะคะ คลุมถึงจำนวนจริงด้วยนะคะอ่ะโอเค complex ตัว C นะคะ complex อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องจำนวนจริงอ่ะจำนวนจริง เพราะฉะนั้นก็นะคะนำมาเรื่อยๆ มาดูเขาพูดถึงจำนวนตรรกยะนะคะ rational number นะคะ rational number เป็นจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ เรากำลังพูดถึงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปี๊บนี่นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจริงนะคะตรรกยะ rational number นะคะอ่ะเป็นจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้นะคะ โดยที่เศษและส่วนเป็นจำนวนเต็มนะคะ และส่วนไม่เท่ากับศูนย์นี่เป็นนิยามนะคะ ที่ควรต้องรู้เอาไว้ ส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้เลยในคณิตศาสตร์นะคะะเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียน Q ในรูปของเซตได้แบบนี้เนาะ เป็น x นะคะ x นี้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ เศษตัวเศษตัวส่วนนี้เป็นจำนวนเต็มนี่นะคะ เหมือนที่เขาเขียนเลย แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยตัว b เนี่ยนะคะ ไม่เป็นศูนย์นะคะจำนวนต่อไปนี้จำนวนใดเป็นตรรกยะช่วยดูให้หน่อยเร็วนะคะจำนวนต่อไปนี้ที่เป็นตรรกยะนะคะจำนวนเต็มนี่เป็นตรรกยะ ถ้าดูจากโครงสร้างนะคะจำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นตรรกยะแน่นอนนะคะนี่จำนวนเต็มอยู่ตัวนี้อยู่ภายใต้ตรรกยะนะคะจำนวนเต็มก็เขียนเป็นเอ่อส่วนหนึ่งเช่น สมมติสิบเนี่ยเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะก็คือสิบส่วนหนึ่งลบห้าเนี่ยเป็นเต็มลบเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นลบห้าส่วนหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเต็มทุกตัวเป็นตรรกยะแน่นอนอ่ะจำอันที่สองก็คือจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มเมื่อส่วนไม่เท่ากับศูนย์อาจจะเป็นห้าส่วนสอง แปดส่วนสิบห้าอะไรก็ตามทั้งหลายทั้งปวงนะคะที่ตัวบนจำนวนเต็มตัวล่างเป็นจำนวนเต็มถือเป็นตรรกยะนะคะเป็นเศษส่วนเป็นเศษส่วนอ่ะต่อมา จำนวนที่เขียนในรูปทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำ ทศนิยมซ้ำนะคะ ถือเป็นตรรกยะ ซ้ำถือเป็นตรรกยะ รู้จบก็ได้ เช่น ห้าจุดสอง จบแล้ว ศูนย์ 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 จริงๆมันคือ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นซ้ำแล้วก็ซ้ำได้รู้จบได้นะคะ แต่ถ้าไม่ซ้ำไม่รู้จบเนี่ย ไม่รู้จบแล้วมันไม่ซ้ำด้วยนี่จะไม่ใช่ ตรรกยะก็จะเป็นอะนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้คืออะไรนี่ เห็นไหม หนึ่งจุดสองเนี่ยคือรู้จบอย่างที่ครูบอกเนี่ยมันเติม ศูนย์ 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 ไปเหมือนที่ครูบอกนะคะ มันก็เขียนในรูปเศษส่วนได้ หนึ่งจุดสอง ก็ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งส่วนเป็นสิบนะคะ เป็นสิบสอง อันนี้หนึ่งตำแหน่งก็ส่วน อ๋อ แต่อันนี้มันเป็น เอ่อ ศูนย์จุดสาม มันซ้ำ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 สามนะคะ มันก็จะเป็นประมาณตัวนี้เนาะนะคะ ในสมัยรู้สึกเราเรียนมหนึ่งมันจะเหมือนจะมีใช่ไหมคะ เหมือนว่าจะมีการทำแบบนี้เหมือนกันทศนิยมซ้ำ ต้องกลับไป ศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด อ่ะ หนึ่ง เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เป็น เก้าเก้า นะคะ ถ้าสามตำแหน่งเป็น เก้าเก้าเก้า นะคะ อันนี้ สองห้า นี่ทำยังไงเนี่ย เออ ต้องลองกลับไปศึกษาแล้วล่ะ เออ ทำไมเป็น เก้าศูนย์ เออ อันนี้ สองห้าสี่ เป็น เก้าร้อย นะคะ หนึ่ง ตื้อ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  เป็นเก้า เออ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ต้องกลับไปศึกษาเนาะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะบอกว่า คอนเซ็ปต์ของเราวันนี้คือเราพูดถึงทศนิยม ไม่รู้จบแบบซ้ำ แบบซ้ำนี้ซ้ำอะไร อ่ะ อันนี้ อ๋อ มันซ้ำมันเลยเป็นเก้าไง โอเค มันซ้ำมันเลยเป็นเก้า นะคะ อันนี้คือซ้ำศูนย์แล้ว มันก็เลยเป็น ส่วนสิบ อันนี้มันซ้ำสาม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  หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด จริงๆมันต้องมีจุดอยู่ข้างบนไหม เออ มันเหมือนจะต้องมีจุดอยู่ข้างบนเนาะ ตืดตืดตืดจุดหรืออันนี้เนี่ย เออ นะคะ ประมาณนั้นแหละ อันนี้สามจุดอยู่แค่ตรงนี้ จุดห้า ถือว่าห้าห้า มันไม่ได้มีสองใช่ไหมคะ มันแค่ห้าห้าห้า อันนี้อยู่ที่สี่ อะไรเงี้ยนะคะ เออ อันนี้หนึ่ง หนึ่งสองสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่ง ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ จุดเท่าที่เคยศึกษามาเนาะ อ่า ไม่เป็นไร ผ่านไปเรากำลังพูดถึงคอนเซ็ปต์ว่า ทศนิยมไม่รู้จบแบบที่มันซ้ำ มีการซ้ำถือเป็นตรรกยะนะคะ ถือเป็นตรรกยะ จะซ้ำกี่อันก็ถือเป็นตรรกยะ จะซ้ำหนึ่งตำแหน่ง จะซ้ำสอง หรือจะซ้ำทั้งสามเลยก็เป็นตรรกยะนะคะ ขอให้ซ้ำ โอเค ทีนี้อตรรกยะ irrational ค่ะ เติม ir เป็น ill นะคะ เติมอุปสรรคอยู่ข้างหน้า irrational number นะคะ ก็คือจำนวนที่ไม่ใช่ตรรกยะนั่นแหละ เขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้นะคะ แต่ว่าตัวของมันจะเป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบ นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้จบนะ ข้างบนก็ไม่รู้จบนะลูก แต่ข้างบนไม่รู้จบแบบซ้ำ เหมือนกัน แต่เป็นแบบซ้ำ แต่ตัวล่างอะค่ะ ที่มันเป็นอตรรกยะเนี่ย มันไม่รู้จบนะ มันแบบไม่ซ้ำ มันจะไม่มีการซ้ำเลยอย่างที่ครูเคยเล่าเรื่องพาย นะคะ ใช้ไมโครคอมพิวเตอร์ สามจุดหนึ่งสี่ จุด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 อะไรก็ไม่รู้ ไม่ยังทุกวันนี้ก็ยังจะหาทศนิยมตัวสุดท้ายของพายไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นลองศึกษาเรื่องนี้ดูนะคะอ่ะโอเคนี่ไงตัวพาย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า จริงๆแล้วไปไหนต่อไหนอีกก็ไม่รู้ไม่รู้เลขต่อต่อต่อไปหลักที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเป็นเลขอะไรยังไม่รู้นะคะ มีค่าประมาณ ก็มีการประมาณค่านะคะอ่ะเซตของจำนวนตรรกยะนะคะ union กับเซตของอตรรกยะนะคะ มันก็จะได้เป็นเซตใหญ่เป็นจำนวนจริง แต่ถ้าเอามา intersect กันนะคะ มันก็จะไม่มีส่วนไหนทับกันเลยนะคะ เป็นเซตว่าง เซตของจำนวนอะนะคะอะ irrational number อะไม่มีสมบัติปิดอะไรเลย การบวก การลบ การคูณ การหารไม่มีเลยนะคะ สำหรับตัวที่เป็นอตรรกยะนะคะ อันนี้เขาบอกว่าไงยกตัวอย่างมาให้ว่า นี่ตัวนี้ นะคะ รูทสามเป็นอตรรกยะนะ มาบวกกับนี้ พอมันบวกกันมันได้สี่ใช่ไหม อันนี้ อ๋อ มันไม่มีสมบัติปิดไง สมบัติปิดหมายความว่าไงคะ ถ้าตัวเป็น ถ้าตัวเป็นอะไร operation กันก็ต้องเป็นแบบเดิม ไอตัวนี้มันเป็นอะ นะคะ อันนี้ตัวนี้ก็เป็นอะ อตรรกยะ อตรรกยะ ถ้าบวกกัน ถ้า operation บวกกัน มันลูก ลูกของมันที่เกิดขึ้นมาจะต้องเป็นอตรรกยะ ถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่าเลขสี่เนี่ย ไม่ใช่อตรรกยะ เลขสี่นี่มันเป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจำนวนจริง หมายความว่าตัวมันไม่ใช่อตรรกยะ ตัวมันเป็นตรรกยะ เพราะว่าจำนวนจริงอยู่ภายใต้ตรรกยะนะคะ เพราะฉะนั้น เห็นไหมคะว่าสองตัวเป็นอตรรกยะแท้ๆ แต่ operation กันปุ๊บ มันไม่อยู่ในอตรรกยะ มันกระโดดมาเป็นตรรกยะนะคะ เพราะฉะนั้น สมไอไออตรรกยะเนี่ยมันจึงไม่มีสมบัติปิดการบวกนี่บวกแล้วนะ ลบเอามาลบกัน มันก็มีบางเคสไงนี่ไง ถามว่าทุกเคสไหม บางเคสอะบวกอะก็ยังเป็นอะก็มีนะคะ แต่เคสนี้เป็นหนึ่งเคสที่ยกตัวอย่างมาแล้วลูกมันไม่ใช่อตรรกยะ แต่มันเป็นจำนวนเต็ม มันก็คือมันเป็นตรรกยะนะคะ จริงๆแล้วตรงเนี้ยเอาไปทำอะไรต่อได้ เอาไปเรียนเรื่องคณิตพสวทของเราได้ เออ คณิตพสวท ในเรื่องของการยกตัวอย่างค้านนี่เขาสมมติว่ามีข้อความว่า จำนวนอตรรกยะสองจำนวนเมื่อนำมาบวกกันจะได้จำนวนตรรกยะ ก็ไม่จริงแหละ เพราะเรายกตัวอย่างค้านนี้ได้เลยว่าไม่จริงนี่ คนนี้เขาเป็นอตรรกยะใช่ไหม คนนี้ก็เป็นอตรรกยะใช่ไหม แต่พอบวกกันปุ๊บ มันได้เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่อตรรกยะ มันกลายเป็นตะ มันกลายเป็นตะ เออ เพราะฉะนั้นนี่คือการยกตัวอย่างค้านไม่ต้องพิสูจน์ มันมีรูปแบบการพิสูจน์ที่ไม่ต้องพิสูจน์นะคะ ก็คือแค่ยกตัวอย่างมาก็ชัดเจนแล้วว่าข้อความนี้ไม่จริง เพราะฉะนั้นข้อความต่างๆไม่จำเป็นต้องพิสูจน์แบบ มีหลายๆบรรทัด มันจะมีบางข้อความที่เราใช้รูปแบบการพิสูจน์แบบยกตัวอย่างค้านยกมาบรรทัดเดียวอะไรเงี้ยจบนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบการพิสูจน์นะคะ หลายๆเออนั่นแหละเอาไปเชื่อมโยงบูรณาการกันได้เนาะอ่าโอเค เพราะฉะนั้นข้อความตรงนี้บอกว่าไง ข้อความตรงนี้บอกว่า เอออัตตกยะมันไม่มีสมบัติปิดนะจ๊ะเออบวกลบคูณหารไม่มีทั้งนั้นแหละอัตตกยะบวก ตัวเองแม้ทั้งคู่บวกกันก็ยังไม่เป็นอัตตกยะก็อาจจะยังมีนะอืม นะคะ นี่ก็เหมือนกันคูณกันเนี่ยปรากฏมันคูณกันได้ จำนวนเต็มนี่หารได้จำนวนเต็มนะคะแต่นี่มันจะเป็นตัวของมันเองอัตตกยะก็ไม่ใช่อ่ะโอเคไปต่อ นะคะ ไปต่อที่สมบัติของการเท่ากันของจำนวนจริงนะคะ สมบัติของการเท่ากันของจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริงตัว r เนี่ยมีสมบัติการเท่ากันนะคะ อ่ะ ก็สมบัติย่อยๆของมันจะมีห้าข้อ อันแรกสะท้อนไม่มีอะไรมาก ตัวเองเท่ากับตัวเอง เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ซ้ายกับขวาเท่ากัน แค่นั้นเรียกว่าสะท้อน เหมือนส่องกระจกนะคะ ต่อมาสมมาตร สมมาตรก็คือนะคะ เอ่อ ก็คล้ายๆสะท้อน แต่มันจะเป็นคนละคนนะคะ เขาบอกว่าถ้า A เท่ากับ B B ก็เท่ากับ A ซ้ายขวาเท่ากัน แค่นั้นนะคะ สมมาตรเหมือนพับกระดาษ ซ้ายขวาเท่ากัน แต่พอดีว่าสะท้อนกับสมมาตรมีความคล้าย แต่สะท้อนให้เป็นของตัวเอง ตัวเองกับตัวเองนะคะ แต่สมมาตรจะเป็นอีกเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซ้ายขวาเท่ากัน